สวัสดีปีใหม่ทุกท่านในปี 2023 นี้ มีการประชุมสัมมนาออนไลน์แรกของปีมานำเสนอกันนะครับ Great Reset and New Start 2020 ถึงล้างครั้งใหญ่และสู่การเริ่มต้นใหม่ในทศวรรษ 2020 จัดขึ้นเสาร์ที่ 28 มกราคม 2566 นี้เวลา 18.30 ถึง 21.30 น.มีค่าใช้จ่ายนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID เสก9599 ผู้ที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่อง ArjarnSek 5.0 มุมมองบูรณาการ ทางเศรษฐกิจ การเงิน การเมือง สังคม ภูมิรัฐศาสตร์โลก การศึกษา ปรัชญา และพุทธศาสตร์ สามารถทำได้นะครับ ตามเลขที่บัญชีนี้ และต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้ ปี 2023 นะครับ เป็นปีที่สำหรับผมแล้วนี่น่าสนใจมากๆนะ และน่าสนใจจริงๆนะ โดยเฉพาะเมื่อได้ยินได้ฟัง แล้วก็นำมุมมองของดร.นูริล รูบินีนะครับ ท่านนี้นะครับ มาขบคิดพิจารณาถึงความเป็นเหตุเป็นผล ประกอบเข้ากับข้อมูลนะครับ ทางตัวเลขต่างๆ ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าจับตาดูมากๆนะครับ เพราะมุมมองของดร.นูริล รูบินีเนี่ยนะ เขาก็บอกว่า อะไรที่มันไม่เคยมามันก็มาแล้ว อย่างเช่นเงินเฟ้อนะ ซึ่งไม่เคยมาในรอบหลายทศวรรษมันก็มาแล้ว นะครับ เศรษฐกิจถดถอย สภาวะ stagflation นะครับ ที่ไม่เคยมาหลายทศวรรษมันก็มาแล้ว นะ รวมถึงวิกฤตหนี้สินนะครับ นะ มันก็มาแล้ว คือรอบนี้เรียกว่ามาครบนะ มาเต็มกันหมดเลยนะ แล้วรวมถึงยังมีเหตุปัจจัยที่คุกคามความเสี่ยงด้านต่างๆ ระดับใหญ่ๆนะครับ ในหนังสือของเขาที่ชื่อว่า Mega Threat เนี่ยก็มาด้วย ทำให้ระยะสั้นระยะกลางเนี่ยมองเห็นนะว่ามันมีอุปสรรคปัญหารออยู่ข้างหน้านะครับ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังมองอยู่ก็คือว่าในปี 2023 เนี่ยนะอะไรจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายนะครับสู่การ Crash นะทั้งเศรษฐกิจและการเงิน นะน่าสนใจนะครับ มันคล้ายๆกับตอนนี้เนี่ย มันมีความสุ่มเสี่ยง นะมันมีลูกโป่งนะมันลอยอยู่เหนือเข็มหมุด ก็ไม่ทราบว่านะลูกโป่งนี้จะลอยต่ำลงมาเรื่อยๆแล้วโดนเข็มหมุดแล้วเกิดระเบิดออกเมื่อไหร่ นะครับ นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่นะผมได้ทำคลิปมาก่อนหน้านี้นะมุมมองของดร.นูริล รูบินีนะครับดร.ดูมดร.โลกาวินาศนะครับแต่ท่านบอกว่าไม่ใช่นะท่านไม่ใช่ดร.ดูมนะท่านคือมองโลกตามความเป็นจริง ซึ่งก็น่าสนใจนะซึ่งผมก็มองว่าถ้ามองด้วยความไม่ประมาทก็นำมุมมองของท่านนะครับมาแชร์มาเล่าสู่กันฟังนะให้ผู้รับชมในช่องผมติดตามรับทราบกัน ว่าในช่วงปี 2023 ถึง 2025 เนี่ยมันมี Mega Threat นะครับมันมีภัยคุกคามมีความเสี่ยงใหญ่ๆรอเราอยู่ นะอะไรๆก็มานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน นะเงินเฟ้อ นะเศรษฐกิจถดถอย stagflation วิกฤตหนี้สินรวมถึง นะความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์โลกสงคราม ผมไม่รู้อะไรจะมาก่อนนะครับอะไรจะเป็นตัว crash เศรษฐกิจ เศรษฐกิจจะ crash ด้วยน้ำหนักของตัวมันเองหรือว่ามันถูก นะครับเร่งเร้าด้วยสงคราม นะเรากำลังอยู่ในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในประวัติศาสตร์ไปถึงดินแดนที่ไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เคยไปมาก่อน uncharted territory นะครับ เครื่องมือของเราจะสามารถรองรับได้ กับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในระยะ สั้นและระยะกลางหรือไม่นะครับ เพราะว่าเครื่องมือที่เรามีอยู่ระบบเศรษฐกิจการเงินที่เรามีอยู่เนี่ย นะอาจจะไม่สามารถรองรับนะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น เขาเรียกว่าเราอยู่ในเขตแดนที่ไม่เคยเห็นไม่เคยไปมาก่อน uncharted territory อะไรจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายสู่การ crash ทั้งเศรษฐกิจและการเงินในปี 2023 จะเป็นสงคราม นะหรือว่าเป็นตัวเศรษฐกิจการเงินเอง นะซึ่งสุดท้ายแล้วมันถึงทางตันนะครับสุดทางเดินสุดทางที่เครื่องมือจะเยียวยาไว้ได้ นะครับต้องติดตามดูนะครับฟางเส้นสุดท้ายสู่การ crash ทั้งเศรษฐกิจและการเงินในปี 2023 คืออะไร ซึ่งผมก็ไม่ทราบนะครับสงคราม หรือเศรษฐกิจ หรือเศรษฐกิจหรือสงครามจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ดึงให้ทั้งระบบเนี่ย มันต้อง ถึงจุดเปลี่ยนแปลง นะครับสิ่งนั้นคืออะไรฟางเส้นสุดท้ายนั้นคืออะไร ผมก็เชื่อว่ายังไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบชัดเจน นะครับอาจจะเป็นสงครามก็ได้นะที่ไปเร่งทำให้เศรษฐกิจการเงินมันพังลงมา หรือน้ำหนักของเศรษฐกิจการเงินที่มันไม่ไหวด้วยตัวมันเองมันพังลงมาแล้วทำให้ความขัดแย้งสงครามมันมากขึ้น จะเกิดความปั่นป่วนเกิด Great Reset เพราะต้องบอกตรงว่า นะเท่าที่ผมติดตามข้อมูลข่าวสารมาเนี่ย ผมก็มองเห็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่า โลกของเรากำลังเข้าสู่เขตแดนที่ไม่เคยไปมาก่อน Uncharted Territory แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ